ไปต่อกันที่สถานการณ์ที่อิตาลีนะคะ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีบาริสโคนีของอิตาลีค่ะ รอดพ้นจากการลงมติไม่ไว้วางใจแบบฉิวเฉียดนะคะ ขณะที่ด้านนอกอาคารรัฐสภานั้นก็พบว่ายังมีการประท้วงของกลุ่มผู้ต่อต้านรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ตำรวจปราบจลาจลต้องปฏิบัติงานอย่างหนักในการสลายการชุมนุมค่ะ สถานการณ์ในอิตาลีตอนนี้วุ่นวายขึ้นนะคะ หลังจากการลงมติของสภาล่างในญัตติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีซิลวิโอ เบร์ลุสโคนีโดยเกิดเหตุจลาจลในกรุงโรม และทำให้มีผู้ประท้วงได้รับบาดเจ็บประมาณ 40 คน ขณะที่ตำรวจที่เข้าระงับเหตุและปะทะกับผู้ประท้วงได้รับบาดเจ็บประมาณ 50 นาย ทั้งนี้สภาลงมติไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแบร์ลุสโคนีด้วยคะแนนเสียงที่เฉียดฉิวคือ 314 ต่อ 311 เสียงโดยมีสมาชิกพรรคฝ่ายค้าน 2 คนเปลี่ยนจุดยืน หันมายกมือสนับสนุนนายเบร์ลุสโคนีทำให้เขารอดพ้นจากการถูกขับออกจากตำแหน่ง หลังจากดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ได้ประมาณ 2 ปีครึ่งค่ะ
เขาแถลงว่าจะบริหารประเทศต่อไปนะคะเพื่อที่จะรักษาเสรีภาพของประเทศเอาไว้ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจที่รุมเร้าพร้อมกับเตือนพรรคการเมืองบางกลุ่มที่เคยร่วมรัฐบาลว่าการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในเวลานี้เป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำ ด้านบรรดานักวิเคราะห์และพรรคการเมืองหลายพรรคของอิตาลีต่างก็มองว่าความชอบธรรมในการบริหารประเทศของนายกรัฐมนตรี แบร์ ลุสโคนีสิ้นสุดลง
But a group of opposition parties widely thought to be not ready for government,
แล้ว และสถานการณ์การเมืองในอิตาลีจะยิ่งน่าวิตก
Marcos would prefer the certainty of his leadership than the uncertainty of the unknown.
และนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่านายกรัฐมนตรีแบร์ลุสโคนีก็ยังคง มั่นใจค่ะว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยของเขา
He said his leadership is vital in shielding the country from the debt crisis.
จะสามารถบริหารประเทศต่อไปได้ โดยอ้างถึงบางประเทศในยุโรปที่มีรัฐบาลเสียงข้างน้อย แต่ว่าก็ยังบริหารประเทศอยู่ได้อย่างเช่น
We need continuity in perfectly functioning government, wide institutional and political cooperation, and we
เดนมาร์กโปรตุเกสและ สวีเดนค่ะ